สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องพ่อหมอกับแม่มดนะคะมื้อนี้แม่มดอยู่ผู้เดียวนะคะ เสียงคือเบาเลยพี่น้องเสียงเบาไปวะ มื้อนี้แม่มดอยู่ผู้เดียวนะคะ นี่ ภารกิจวันนี้มีอะไรมั่งไปดูกันเลยนะคะพ่อหมอติดภารกิจอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ แม่มดเลยฉายเดียวช่วงนี้ กินแรกนะคะ ติดยานะคะ ติดฉลาก ฉลากยากระเพาะนะคะ นี่ กำลังเล่งติดให้พี่น้องอยู่นะคะ กินยาต้องมีฉลากนะคะคันบ่มีก็สิแนบเอกสารไปนำนะคะ เทิงพี่น้องมาแพ็กยาซอยนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ทั้งหมดนี่คือเตรียมจัดส่งนะคะนี่ มีพี่น้องสั่งมาทุกมือนะคะ อีกมุมหนึ่งกำลังฝักยาอยู่นะคะ เป็นพี่น้องมาซอยซับยาญาติธรรมเรานะคะ นี่นะคะ นี่อันนี้เป็นยาแก้หอบหืด แก้หอบหืดพ่อหมอลงให้เบิ่งแล้วนะคะ อยากรู้ว่าเป็นต้นนี้อย่างนะคะ ไปเบิ่งได้ในช่องพ่อหมอนะคะ ช่องหมอแตงบ้านลาดนะคะ หลักๆก็สิมีต้นหนุมานประสานกาย ที่ใส่นะคะ นี่ นี่นะคะหนุมานประสานกาย พี่น้องที่น้ำเหลืองบ่ดีนะคะ น้ำเหลืองบ่ดีก็สิใส่ตัวนี้นะคะ ยาแก้น้ำเหลือง พวกขั้นตามเนื้อตามตัวนะคะ เป็นพื้นขั้นใส่ตัวนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แม่มดนั่งเมาอยู่ ไข่แน่ช่วงนี้สองสามมือนี่มีพี่น้องมาซอยนะคะ นี่ทั้งหมดนี้คือรอจัดส่ง แต่ละมือแม่มดก็สิแพ็กจังซี่แหละค่ะ บาร์โค้ดสลบไปแล้ว อันนี้ได้ร้านมาเปลี่ยนบาร์โค้ดให้นะคะ รอบบ้านพ่อหมอก็สิมีสมุนไพรนะคะ ปีกแมงสาบ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หญ้าไผ่น้ำ นี่นะคะ นี่หญ้าไผ่น้ำก็ขับนิ่วดีนักแล เลยนะคะนี่ บ่ายสามกว่าแล้วนะคะ ยังว่าท่านในมีพนักงานมารับของ ไปส่งเลย สงสัยพนักงานจะลืมเราแล้ว บ่เห็นมีไผมาเอาเลยนี่คือแม่มดจัดส่งนะคะ ขนาดอยู่ อยู่ผู้เดียวนะคะ สารวนอยู่หมดมือ อยู่กับพ่อหมอนี่โอ้เราเป็นคนแลนนะคะอันนี้เป็นคนแพ็กลงกองอันนี้โอ้โหแม่มดอยู่คนเดียว รับเละนะคะ ช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ แนะนำสินค้าไว้ก่อนนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักไปที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก เก้า ห้า ศูนย์ หก เก้า นะคะ ช่องพ่อหมอแม่มดลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ